รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป
สำหรับใครที่ติดตามงานนี้อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นงานแก้ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ของเก่าเป็นอย่างนี้
ช่างโจ้ตัวจริงต้องรำนานๆ แล้วสอนสักลายไหมครับ พี่สักให้เมียเหรอครับ
สีแม่งโคตรไม่ใช่เรื่องจริงเลย
Something, something in my mind makes me think I'm everything that ain't nobody perfect. Ain't nobody perfect.
สำหรับใครที่ติดตามงานนี้อยู่ครับผม อันนี้ก็เป็นงานแก้ ถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาดูครั้งแรกก็ของเก่าเป็นอย่างนี้ อันนี้ทั้งหลังยังไม่ได้เก็บรายละเอียดครับผม ลงไปแค่รอบเดียวทั้งหมด พอเสร็จงาน 100% แล้วก็ต้องมาไล่เก็บรายละเอียดส่วนที่สีติดไม่ค่อยดีหรือว่าตรงไหนยังพอเห็นของเก่าอยู่ ส่วนวันนี้เราจะมาเก็บส่วนที่เหลือเล็กๆ ในส่วนของขนของหนวดมังกร ถ้าทันก็อาจจะได้ฟันลูกตาด้วย
I was looking in the darkness, something to hold on. Find you when you were so broken. And I felt Was wrong. I think I'm in love. I'm in love, I'm in love, I'm in love with you. I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.
แน่นมากครับเนื้อ ของจริงอ้วนกว่านี้อีกนะนี่กล้องแม่งเฟก
สปป.ลาว FC ครับ
ครับ ขอบคุณครับสปป.ลาวคนแรกครับ
ใช้ยาชาไหมครับ ไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้ครับผมไม่ได้ทนได้นะตังค์ไม่พอชาหลอดละ250อ่ะใครว่าถูกกว่าที่อื่นก็ทักมา
ใช่แล้วครับ
ขอบคุณมากครับผมชอบสีไหนในหลังนี้แล้วอยากจะเอาไปทดลองเองทักมาเลยครับผมผมแบ่งขายให้ขวดละ150 บาทสีไหนก็ได้ทุกสีที่ผมใช้อยู่จริง แบ่งให้ทุกขวดครับ
FC จากสปป.ลาวครับพี่โจ
ขอบคุณครับสวัสดี FC จากสปป.
เธอไม่ปิดเสียงของเธอ
ลาวคนที่2
สีสวยมากครับช่างดีครับช่าง
ดีครับช่างดีครับผม สวัสดีครับผม
สีสักสวยมากเลย
ครับขอบคุณมากครับสนใจอยากไปทดลองเอาเองผมแบ่งให้ทุกเฉดที่ผมใช้ครับผมขนาด10 cc ราคา150 บาท
ช่างโจ้ตัวจริงต้องลำนานๆ
เคยมาจริงเปล่าคุณรู้เปล่าว่าลำขนาดไหนอะ
หลังนี้ประมาณกี่บาทครับ
หลังนี้น่าจะ 150,000ได้อะประมาณ150,000รอบละ 2,500 ถึง 3,000 ครับแต่ถ้าเกิดสักกับช่างคนอื่นที่ร้านเก่งเหมือนผมเลยอะจบหลังละประมาณ 40,000 รอบละ 2,500 ถึง 3,000 เหมือนกันแต่สักกับผมมา150,000
รอรอบกับช่างกรเดือนไหนครับ
ตอนนี้ช่างกรเดือนพฤศจิกาคิวยังว่างอยู่ครับจองคิวช่างกรได้เดือนพฤศจิกาครับตอนนี้
ไปลูก
สำหรับลูกค้าเก่าที่มีคิวกับช่างกรก็ทักข้อความมาครับผมเดี๋ยวมันจะเต็มซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะอีกนานเลย
ขาวดำเต็มหลังเท่าไหร่
ขาวดำเต็มหลัง ก็เหมือนกันครับประมาณ 40,000 รอบแรก 5,000 รอบต่อไป 2,500 ถึง 3,000 บาท ช่างหายไปประมาณ 2-3 เดือนนี่ช่างมันโควิดนะแล้วก็หายมาได้ประมาณเดือนหนึ่งกว่าจะเริ่มทำงาน1 ตุลาก็ประมาณเกือบ2 เดือนประมาณ2 เดือนอะที่รักษาตัวจนหายมาแต่คงเป็นอีกรอบแล้วไม่รู้ ก็ใครไม่สบายใจยังไม่มีวัคซีนก็ อย่าเพิ่ง เข้ามาเสี่ยงครับผมอยากให้ถกลงอีกบอกนะครับคอมเมนต์มา
ผม2 เข็มแล้วครับ 55 นี่นะ
ฉีดวัคซีน2 เข็มแล้วไม่ต้องกลัวติดโควิดแล้วระวังติด <laughs> ทีนี้กลัวเรื่องติดอย่างเดียว FC ครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับพี่โจสวัสดีเช่นเดียวกันครับ มันเสียงซ่า
FC ครับดีครับพี่โจ
อ่านไปแล้วครับฝากบอกเมียพี่ด้วยครับ กูโคตรอยากให้200 กว่าคนแม่งมายืนมองว่าแบบไอ้มันไม่ใช่แบบในโทรศัพท์อะ ไอ้เหี้ย โทรศัพท์ดีๆก็ไม่ใช่ว่าจะดีไปซะทุกเรื่องครับสวัสดี233คนครับ
มันไม่เข้มมันไม่ดุเลย อันนี้สักกี่รอบถึงจะเสร็จ 100% ครับ
ส่วนตัวผมเฉพาะงานผมนะครับมี20 บวกทุกงานเต็มหลังและสด จบเลยนะพี่เดี๋ยวดูแบตก่อนครับดูแบตโทรศัพท์ก่อน
ได้ปะวะได้อยู่มั้ง
แต่เห็นแล้วแม่งฝืนมันไม่อยากไลฟ์เลยสีแม่งโคตรไม่ใช่เรื่องจริงเลยจึกแรกอะจึกแรกก็มีดุ้งไหม
ยุ่งอยู่แล้วแหละกูว่า
มาลุ้นกับจึกแรก
อยากสักจังเลยสวยมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดี FC สปป.ลาวคนที่3ในวันนี้ด้วยครับผมตอนนี้ใช้เข็มเบอร์ 11 RL ของอีลิกอยู่ครับ
รอคิวหลุดเลยครับ
ขอบคุณครับที่รอ สำหรับผมมาหลุดปุ๊บหยุดปั๊บ <laughs> คิวหลุดปุ๊บทักมาขอบคุณลูกค้าเลยขอบคุณมากครับผม
หยุดเลยฮะ
หยุดเลย
ใช้เข็มยี่ห้ออะไรครับพี่
บอกไปเมื่อกี้ ตอนนี้ใช้เข็มของอีลิกอยู่ครับผมเบอร์ 11 RL หลายๆคนอาจจะมองว่า 11 RL จริงๆอ่ะมันจะใครสักมันจะได้เส้นใหญ่ใช่ป่ะแต่ทำไมผมใช้ 11 RL แล้วถึงได้เส้นเล็กก็เพราะผม
หยิบเข็มผิดกล่องครับ
ไปหยิบเบอร์7มาไม่มีเลยไอสัตว์สาระ
ใช้สีของอะไรคะ
ใช้สีของหลายยี่ห้อเลยครับผมแต่ว่าสำหรับใครที่อยากทดลองในงบน้อยเฉดสีที่ผมใช้ทั้งหมดผมแบ่งให้ในขนาด10 cc ราคา150 บาทต่อขวดครับก็จะเป็นสีที่ผมใช้จริงทั้งหมดสนใจก็ทักข้อความเพจมาสอบถามผู้คุยกันก่อนได้ครับผมปรึกษาหรือจะขอชื่อเฉดจริงๆไปไว้ซื้อกับร้านอื่นก็ได้ครับผม
เข็มลอยหรือจมครับ
เข็มจมครับผมปล่อยเข็มไม่ค่อยยาวแล้วก็ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่เนื้อเยอะโอกาสพลาดมันก็สูงถ้าเกิดว่าใช้เข็มลอยมันอาจจะตุกติกได้
เฉดเขียวอ่อนควรผสมเขียวเข้มเพื่อให้ติดง่ายขึ้นไหมครับ
ผมไม่เคยได้ยินข้อนี้เลยว่ะแต่ผมไม่เคยใช้กับตัวนะแต่ว่าถือว่าเป็นความรู้ใหม่เลยนะผมจะลองเอามาใช้ดูแล้วก็เป็นไงก็เดี๋ยวจะบอกกันแล้วกันนะครับแต่สำหรับผมแล้วเฉดที่ผมใช้มันตายตัวไล่เป็นระดับสีอยู่แล้วอ่ะมันก็เลยไม่ได้ผสมอะไรครับ
สักเต็มหลังแล้วไปลบเลเซอร์มาออกไม่หมดแล้วอยากสักใหม่งานแบบนี้รับแก้ไหมครับ
ลองถ่ายรูปส่งมาใน inbox เพจดูนะครับเดี๋ยวผมขอดูอาการหน่อยว่ามากน้อยแค่ไหนแล้วร้านผมจะทำได้ไหมถ้าทำไม่ได้ก็จะไม่รับครับไม่ฝืนพูดตรงๆ
สีดำพี่ใช้ยี่ห้อไหนครับ
สีดำผมใช้ของ Dynamic ครับผมสำหรับใครที่อยากเอาไปทดลองใช้ผมก็มีแบ่งขายให้ขนาด 15 cc Dynamic ดำเพียวๆคนละ150อะเหมือนลอตติ้งหลอดหนึ่งอะ
409 คนแล้วเนี่ย
เฮ้ย
แชร์ดิ
เฮ้ย400เฮ้ย400แล้ว เฮ้ยเฮ้ย
acting เยอะเหมือนกัน
ลูกกูตกใจเลยหมากูเห่าเลย ล่วงลงไปเหลือ300เท่าเดิมอะ คนดู400มีอยู่4แชร์เองเหรอมันดูได้เหรอว่าใครแบบ
ดูได้
ใครเข้ามาบ่อยๆแล้วไม่แชร์บล็อกเพจบล็อกได้เหรอ
มึงโหดไปนะไอ้เนี่ย
ที่ไม่แชร์กันนี่กลัวเพื่อนมาสักสวยแล้วอิจฉาที่เพื่อนมีรอยสักที่ดีใช่ไหมฮะหรือว่ามีเพื่อนเป็นช่างสักเหมือนกันแล้วก็ไม่อยากให้เขามาเห็นช่างนี่มันเก่งมาก <laughs> คนดู414คนตอนเนี้ยขอแชร์แค่14คนพอคนนี้แบบว่า FC จ๋า FC จ้าแบบว่าหรือว่าแค่พิมพ์มาเฉยให้รู้ว่าแบบกูแอบชอบนะแต่กูไม่ได้ชอบมึงจริงอะ
อ่ะ
เข้ามาแบบถามนู่นถามนี่แต่จริงๆกูก็ไม่ชอบมึงหรอกกูก็แค่มาถามมึงงั้นแหละกูจะแชร์ให้มึงทำไมอย่างเงี้ย
แชร์แล้วพี่ผมเรียนสักจากพี่ครับ FC สปป.ลาว
ขอบคุณมากครับผม ถ้าเกิดเป็นการดูคลิปอะแล้วเอาไปพัฒนาตัวเองอะไม่ใช่การสอนนะสำหรับผมผมว่าคุณทำได้ด้วยตัวเองแล้วก็แค่มองช่างบางคนทำงานแล้วก็เอาไปเปรียบเทียบกับตัวเองลองทำในสิ่งที่เขาทำว่าตัวเองทำได้ไหมอย่างนั้นผมว่าไม่ใช่การสอนนะผมถ้าวันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จในด้านอาชีพเนี้ยคุณพูดเต็มปากเลยว่ามันไม่มีใครสอนคุณผมไม่ใช่อาจารย์คุณเต็มปากเลยว่าคุณทำได้เพราะตัวคุณเอง
แชร์ให้แล้วครับงานใหญ่ใจต้องนิ่งแชร์ให้แล้วครับสวยมาก
ขอบคุณครับ
พี่สักให้เมียเหรอครับ
เฮียไม่มีมุกเลยวะ
ตักให้เพื่อน
สักให้เพื่อนนะผมงานใหญ่ใจต้องถึงไม่ถึงได้ไงเยี่ยเมียกูนั่งอยู่เนี่ย งานนี้ของเก่ามันมีของเก่ามาประมาณครึ่งหลังเป็นงานที่ผมเป็นคนสักเองอ่ะ
จอร์ดไง
เป็นคนสาบเอง
จอร์ดอะจอร์ดสักใช่ปะ
เป็นคนสักเองสมัยตอน
เออ
ที่ผมหัดสักครั้งแรกสมัยตอนที่สักมือแล้วสักเครื่องควบคู่ไปด้วยใช้เข็มเดินเส้นเป็นเข็มมือใช้เข็มลงสีเป็นเครื่อง
พี่ครับสักเป็นแล้วรู้เทคนิคต่างๆแล้วแต่ช่วงที่ไม่มีงานสักหรือเราจะฝึกกับหนังเทียมเพิ่มไหมครับหรือไม่ทำไม่ฝึกอะไรเลยครับเราพอมีพื้นฐานแล้วรู้เรื่องเส้นไฟมือนิ่งแล้ว ควรฝึกอะไรไหมครับวันว่างหรือควรหยุดเฉยไปไม่ฝึกอะไร
ฝึกไปเรื่อย
ฝึกไปเรื่อยๆคำถามแม่งตายตัวไปว่ะจะให้ผมตอบว่านั่งอยู่เฉยๆเหรอ มันก็ไม่ได้อะคำตอบมันก็ต้องเป็นคำตอบที่สวยงามอยู่แล้วอะแล้วมันก็คือความจริงด้วยแหละเราก็ต้องฝึกต่อไปเรื่อยต่อให้ไม่มีงานอะถ้าเกิดว่ามีงบประมาณพอเราไม่ได้เสียดายอะไรนะไม่ได้เสียดายไอ้สีที่เราสักไปกับหนังเทียมเงี้ยไอ้พวกอุปกรณ์ที่เราใช้ไปกับหนังเทียมเงี้ยถ้าเราพอมีฝีมือเรียกตัวเองว่าช่างสักได้แล้วอ่ะก็ไปหาเพื่อนสักฟรีดีกว่าอย่างน้อยเราก็จะได้ประสบการณ์หรือปัญหาอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับหนังคนที่ไม่ต้องไปแบบไปสักหนังเทียมให้มันแค่แบบให้มันแค่รู้อะไรแต่ว่าไม่ได้รู้เยอะไหนๆก็เปิดเข็มเปิดสีแล้วสักฟรีแม่งไปเลยถ้าเกิดว่างจริงอ่ะ
เข็ม
แล้วก็นั่นแหละความรู้แรกมาไม่มีอะไรเปรียบเทียบเป็นมูลค่าไม่ได้ความรู้
แชร์ให้แล้วครับผมติดตามพี่ใน TikTok ในเฟซใน YouTube ผมชอบพี่มากไปครับ
เอาเบอร์มาเลยครับเดี๋ยวมีไลน์กันหน่อยจะได้ครบวงจรไปเลย เอาเบอร์มาเดี๋ยว
ไม่ถึงได้ไง
add ไลน์ไปเลยฮะ
ติดตามเป็นปีแล้วครับพี่บ่าว
ขอบคุณมากเลยครับแต่จริงๆผมเพิ่งสักได้7 เดือน
มันไม่ง่าย
สวย FC จากสปป.ลาวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคำชมทุกคำพูดดีๆ
ขอถามครับพี่ครับสีเหลืองติดยากทำไงต่อ
ถ้าให้ตอบแบบความจริงก็คือผมว่านั่นแหละฝึกบ่อยๆแต่หลักการก็คือสักไปแค่ทีละแคบๆอ่ะสักพื้นที่แคบๆแล้วเช็ดดูแคบๆแล้วเช็ดดูพยายามอย่าไปย้ำทีเดียวให้มันแบบเกินไปอ่ะถ้ามันไม่ติดเนื้อมันจะช้ำจะยิ่งกลายเป็นเลือดดันสีออกมาก็อาจจะทำให้เหลืองออกมาขุ่นๆหรือบางทีอาจจะไม่ติดเลยก็ได้แล้ววิธีที่ดีกว่านั้นก็คือมาซื้อสีกับผมอะครับ <laughs> ซื้อสีผมไปใช้
พี่ครับพี่ใช้ไฟลงสีเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ผมใช้อยู่ 8.5 ครับ แต่เครื่องของผมมันเป็นเครื่องโซโนวานะ เราจะเอาไฟไปเปรียบเทียบใช้ก็ต้องเอาเครื่องมาเปรียบเทียบกันด้วยนะว่ารอบมอเตอร์มันมากน้อยกว่ากันยังไง แล้วถ้ามันไปอยู่ในเครื่องของเรามันอาจจะแรงหรือเบาเกินไป
ผมอยากสักกับช่างโจ้อะครับผิวคล้ำครับแนะนำหน่อยติดตามมานานมากครับ
ผิวคล้ำด้วยวะ
ผิวคล้ำทำใจเลยพี่ อย่างแรกก่อนเลยมันจะถึงจะขาวดำหรือสีอะยังไงมันก็ไม่สว่างออร่าเหมือนคนผิวขาวอยู่แล้ว ส่วนเรื่องคิวช่างโจ้ ตอนนี้ปี 6465 เต็มหมดแล้ว ของปี 66 ผมยังไม่เปิดรับคิว แต่อาจจะเปิดรับคิวช่วงกลางปีหรือปลายปีหน้า ตอนนี้ยังไม่คิดว่าปี 66 จะยังรับงานอยู่ไหม พี่ขายมึก มออือกอมึกพี่ขายมึกสักด้วยไหมครับ ครับผม แต่ว่าสีที่ผมขายอ่ะมันเป็นเฉดที่ผมใช้ทั้งหมดเฉดไหนที่ผมไม่ได้ใช้ก็จะไม่มีจำหน่ายในร้านผมครับผม
ลงสีรอบเท่าไหร่คะมีโครงมาแล้ว
รอบละประมาณ 2,500 ถึง 3,000 ครับผม ยังไงทักข้อความมาคุยรายละเอียดแล้วส่งแบบเก่ามา ให้ลองประเมินเปรียบเทียบว่าสมควรจะทำยังไงหรือทำอะไรไม่ได้เลย
ตอนนี้รับสักหรือยังคะ
อ่ะฮะรับแล้วครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเปิดรับว่าคำสั่งมันเป็นยังไงนะ แต่เห็นช่างร้านหนึ่งเขาสักกัน แล้วก็เห็นมีข่าวลือว่าสักกันตั้งแต่วันที่1แล้วก็เลยเปิด แต่ว่าไม่รู้นะว่าตอนนี้ไม่ทำผิดอยู่ปะเนี่ย
ผมชอบตอนพี่พูดเล่นกับลูกค้าที่สักกับพี่บ่อยแต่ชอบตอนไฟไหม้มากกว่าครับ
ขอบคุณมากครับ ปกติไม่ที่พูดเห็นหยาบๆอะไรไม่ได้พูดเล่นนะ
สวยๆครับตูดก็สวยครับหยอกหยอก
อ้าว
เนี่ยในกล้องแม่งนวลเนี่ยของจริงแตกเต็มเลยเลยไอ้เหี้ยแม่งโคตรเฟกเลย
ตามครับจะรอจนกว่าจะเปิดรับจองคิวอีกรอบครับ
เฮ้ยเขาบอกว่า
ขอบคุณมาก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 เลยครับ
นางแบบสวยมากครับ
เห็นแค่ข้างหลังนะเนี่ย สวยทะลุแมสเลยฮะ
ผมเคยมีช่างคนนึงมาต่อว่างานผมแบบว่างานกูดีกว่างานมึงเยอะเลยแบบนี้ผมหมดไฟเลยผมควรไปต่อหรือหยุดกลางคันดีครับพี่
จะถามผมเลยฮะถามตัวเองเหรอว่าถ้าแรงกดดันส้นตีนแค่นี้ถ้าแรงกดดันส้นตีนแค่นี้แล้วจะหยุดอ่ะก็นั่นแหละให้แม่งด่าไปเถอะถูกต้องแล้วที่เขาด่าถ้าจะหยุดนะแต่จะให้แนะนำก็มองตัวเองมีค่าแค่ไหนอ่ะแล้วทำไมเนี่ยไอคนที่นั่งไลฟ์พูดพร่ำๆอยู่เนี่ยทำไมแม่งทำได้ทั้งนั้นที่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเริ่มมาเลยด้วยซ้ำอ่ะ แม่งยังมาถึงวันนี้ได้อ่ะทำไมกูมีโทรศัพท์มาคอมเมนต์คนอื่นได้ไอ้ทำไมทำไม่ได้วะผมเริ่มมาผมถ่ายรูปไปยืมโทรศัพท์ลูกค้าแล้วไปโพสที่ร้านเกมอ่ะไม่มีขนาดไหนก็ประมาณนึงแต่ถ้าเกิดคุณเข้ามาดูไลน์นี้ได้มีตังค์ซื้อโทรศัพท์แล้วก็ปัญหาแค่สักคนที่ชอบดูถูกคนอื่นทั้งนั้นที่แม่งทำได้ดีหรือไม่ดีก็แล้วแต่มันชอบพูดอ่ะแล้วจะท้อไปกับคำพวกนี้ก็ถ้าจะเลิกก็เลิกแล้วก็ไปหาหมอด้วยแบบเป็นโรคซึมเศร้าเปล่าทำไมปัญหาแค่นี้เบาจังไอ้เหี้ยหมึกขายขวดเท่าไหร่สีที่ผมใช้ทั้งหมดเนี่ยผมแบ่งให้ทุกเฉดเลยครับผมขนาด 10 ซีซีราคาลุ้นเด150 บาทไอ้บ้า ใครเขาขายกันไอ้เหี้ย150 บาทเว้ยเป็นไงอยากได้สีไหนมีหมดทุกเฉด
พี่ใช้เข็มของอะไรครับ
สีที่ JoJo Perfect ใช้ทั้งหมดแบ่งให้ทุกเฉดในขวดละ 10 ซีซีราคา150 บาท
พี่ใช้เข็มของอะไรครับ
ตอนนี้ที่ใช้อยู่เป็นควาดอนครับเบอร์ 11 M โค้ง 0.35
รับฝังมุกไหมคะราคาเท่าไหร่คะ
ฝั่งมุกไม่ได้รับครับผมอันนี้ติดตามมานานยังฮะรบกวนดูชื่อด้วยครับผมอันนี้ JoJoe Perfect ครับผมไม่เคยทำคลิปลงเฮียอะไรเลยลงฝั่งมุกมาแล้ว
หุ่นสวยจัง
เออคนนี้ย้ำ
เอาเฟซส่วนตัวไหม เอาเฟซส่วนตัวหุ่นไหม
ตาต้องคมกว่านี้ครับขอโทษครับที่พูดตรง
สุดยอดมากแล้วจริงๆกับผมทำได้ดีกว่านี้ทำได้ดีกว่านี้แบบว่ามากอะแต่อยากให้คนแบบเนี้ยเข้ามาคุยหน่อยไม่เจอเลยเจอแต่คนชมอะ
ผมเพิ่งสั่งสีจากร้านพี่ครั้งแรกครับชอบงานพี่มากครับ
แล้วสีเป็นไงฮะผมรีวิวหน่อยฮะ ส้นตีนมากเลยพี่สักก็ไม่ติดอะไรของพี่เอามาขาย
หลังคนสักคุ้นๆจังเหมือนตุ๊กตาเลยพี่
แต่ก่อนชื่อตุ๊กตาแต่พอไปอยู่ออสเตรเลียกลับมาไม่ใช่ตุ๊กตาแล้ว
หุ่นคุณดีจังอีอี
คนเดิมใช่
เอาเฟซไหมฮะเอาเฟซบุ๊กไหมฮะ
สักวันงานพี่จะมาอยู่บนหลังผม
ยินดีมากเลยครับ
ผมแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดให้แล้ว
มันต้องแบบนี้
เสียงชอบเลยนะแชร์ลงกลุ่มคนตาบอดนางแบบสวยมากครับ
มันจะเงียบจะเหงาได้ยังไงอ่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบคิดก่อนไม่ต้องรีบไปมุกเก่าๆต้องตีอย่างเงี้ยเขาเล่นกันมานานแล้วหยอกนะหยอกหยอกหยอกก่อนเลยเดี๋ยวดราม่า
นางแบบหันมายิ้มสัก3 วิได้ไหมครับ
เดี๋ยวถ่ายกล้องหน้าเลยล่ะไม่ต้องดูแม่งแล้วหลังอะ
งานนี้กี่รอบครับ
รอบนี้น่าจะประมาณ20น่าจะประมาณ22 23รอบแล้วด้วยซ้ำ
ผมหน้าดึงจังครับหยอกหยอก
หันหลังก็ดึงอะ
ผมหน้าดึง
หันหลังก็ดึงผมไม่ใช่กูแล้วมึงไม่ได้เป็นห่วงกูแล้วตอนแรกมึงเป็นห่วงกูอยู่เฮ้ยทำงานใหญ่จะต้องมิ่งเมื่อไม่ใช่แล้ว
ลงสีเราต้องลงเฉดเข้มก่อนใช่ไหมครับ
ส่วนตัวที่ผมทำอยู่เป็นวิธีนั้นครับแต่วิธีที่ถูกต้องไม่มีตายตัวผมเคยใช้หลักการสักสีอ่อนก่อนแล้วค่อยเกลี่ยสีเข้มเข้าไปเรื่อยๆจนเป็นเฉดเข้มที่สุดเป็นเฉดสุดท้ายก็เคยทำครับไม่มีหลักการไหนถูกต้องตายตัวแต่แค่แนะนำว่าปัจจุบันนี้ผมใช้แบบนี้แต่คุณอาจจะอยู่ในเลเวลไหนก็ได้ที่มันแบบที่มันหาตัวเองอะ
ยังไม่ได้รับของเลยครับ
ยังไม่ได้รับของเลยครับโอนมาวันไหนพี่สั่งเข้ามาวันไหนของที่ร้านผมจะส่งประมาณ 1-2 วันจากวันที่โอนอ่ะเพราะว่าผมไม่ได้ส่งของทุกวันอย่างเช่นผมส่งจันทร์พุธศุกร์เนี่ยถ้าพี่โอนมาวันจันทร์ก็อาจจะยังไม่ได้ส่งแต่ถ้าพี่โอนมาวันอังคารอย่างเงี้ยวันพุธก็อาจจะได้ส่งเลยอย่างเงี้ยพอเข้าใจป่ะครับไม่ได้ส่งของทุกวันมันเลยอาจจะมีว่าใครไปตกล็อกไหนแต่ก็พยายามพัฒนาให้พยายามส่งของให้ได้ทุกวันอยู่ครับตอนนี้ก็พยายามจะเพิ่มบุคลากรจะเพิ่มหน้าที่ให้คนนั้นคนนี้เพราะว่าผมไม่ได้เริ่มมาจากการขายของผมเพิ่งเริ่มขายของได้ไม่กี่เดือนอะไรที่มันตกหล่นก็ขออภัยด้วยครับผมจะพยายามพัฒนาให้มันเหมือนมืออาชีพแต่ว่ามันสึกโตเร็วอ่ะซะงั้นอ่ะไอ้เหี้ยมันเก่งอ่ะไอ้เหี้ย
พี่โจช่วยแนะนำสีที่สักทับแก้งานที่สักแล้วเนียนตาหรือที่สักขึ้นสัก2-3หน่อย
หลักๆก็คือใช้สีโทนเข้มทับงานครับแต่ว่าใช้สีเข้มสักทับงานเป็นขั้นตอนแรกเป็นอันดับแรกอันดับหลักๆแต่ถ้าเกิดเราใช้สีโทนเข้มทั้งหมดเนี่ยหลังก็จะไม่สว่างงานมันก็จะไม่มีสีโทนสว่างมันก็จะมืดบวกกับของเก่าที่ทับไปแล้วก็จะมืดเข้าไปอีกผมว่าหลักๆงานทับที่ออกมาดีเป็นประสบการณ์ของช่างและการวางแบบรวมไปถึงของเก่าว่ามันแย่แค่ไหนแล้วฝืนทำกันหรือเปล่าถ้ารู้ทั้งรู้ว่าทำไม่ได้แล้วก็ยังไปฝืนทำผลลัพธ์ก็ออกมาตั้งแต่รู้ทั้งรู้อะแต่เรื่องเฉดถ้ามันกว้างจริงอะพื้นที่มันกว้างจริงอะแล้วเราจะเลือกเฉดเข้มอะไปทับตรงส่วนที่มีของเก่าแล้วไปเล่นสีสว่างในส่วนที่ไม่มีของเก่าก็จะช่วยดึงภาพให้งานนั้นออกมาสมดุลได้อยู่ครับหลักๆอยู่ที่ของเก่าก่อนเลย
ถ้ามีเข็มลงสีให้เลือกใช้อย่างเดียวพี่จะเลือกใช้หน้าโค้งหรือหน้าตรงครับ
มีให้เลือกอย่างเดียวให้เลือกแบบมีอะไรให้เลือกอะ <laughs> ต้องถามว่าถ้าให้เลือกสองแบบนี้พี่จะเลือกอะไรใช่ถ้ามีให้เลือกอย่างเดียวก็ตั้งโจทย์มาก่อนว่ามีอะไรมาให้เลือกแต่ว่าหลักๆก็คือผมใช้หน้าโค้งมาตลอดครับใช้หน้าตรงไม่ได้เลยมารู้ตัวตอนประมาณสักได้ประมาณ 2-3 ปีใช้หน้าตรงมาตลอด
600แล้ว 600แล้ว600แล้ว
ใช้หน้าตรงมาตลอดแล้วพอมีโอกาสได้เปลี่ยนมาใช้หน้าโค้งก็ยังไม่รู้สึกว่ามันแตกต่างจากที่เราเคยใช้หน้าตรงยังไงนะแต่ก็ด้วยที่แบบซื้อมาเยอะซื้อมาหลายกล่องหลายเบอร์ก็ใช้ไปเรื่อยๆจนหมดพอเรากลับมาสั่งหน้าตรงอีกปรากฏว่ามันทำออกมาไม่ได้สีแม่งเป็นขั้นสีแม่งไม่เนียนไม่มีหลักการให้ฟังนะครับเพราะผมไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรทำไมมันถึงไม่ได้แต่ก็คือพอตอนนี้คือกลับไปใช้ไม่ได้แล้วใครมีประสบการณ์ก็ลองเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปนะอันนี้ผมอัด GoPro อยู่ด้วยนะทำคลิปอยู่ด้วยนะเดี๋ยวคนงงว่าแบบอะไรวะคลิปเหี้ยอะไรของมึง
มีผัวหรือยังครับ55
รวยไหมครับรวยไหมคนถามรวยไหม
FC จากสปป.ลาวหน้าอก
สวัสดี FC สปลาวคนที่5ครับผม
ออกแขน3ส่วนราคาเท่าไหร่ครับพี่
หน้าอกออกแขนแสดงว่าใส่เสื้อกล้ามใช่ไหม <laughs> มองตรงแขนแล้วเห็นหน้าอก หน้าอกออกแขน ประมาณ 25,000 ได้รอบละ 2,500 ถึง 3,000 ครับผม
นิสัยรวยแต่ผมจนผ่านไหมครับ
คือนิสัยรวยอะแต่ว่าตัวจริงๆอะจนแต่เดินไปไหนชอบโชว์ใช่ไหมเลยว่า ขี้โม้ด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
หยอกหยอกนะครับพี่55สักชื่อตัวเองราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
สักชื่อตัวเองราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ ถ้าสักคำว่าตัวเองเลยอ่ะก็ประมาณ1,000ครับ
ไม่รู้
แต่ถ้าเกิดตัวอักษรมากน้อยกว่านั้นก็ทักมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ครับผม
RM คือหน้าโค้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม RM คือหน้าโค้งแต่เข็มบางยี่ห้อเขาก็ไม่ได้ใช้คำว่า RM ยังไงก็ลองศึกษาปรึกษากับคนขายทีครับผมว่าจริงๆต้องการเข็มหน้าโค้งขนาด 0.30 หรือ 0.35
ไลฟ์สดบ่อยๆได้ความรู้เยอะครับ
ยินดีด้วยครับถ้าเกิดว่ามันเสือกไปมีสาระกับใคร ตอนนี้ใช้เศษ ใช้เฉดสีแดงอยู่ครับผม ตอนนี้เป็น Internal เฉด Deep Red สำหรับใครที่อยากจะไปซื้อกับร้านอื่นก็นี่เลยครับชื่อเฉด Deep Red Internal แต่ถ้าเกิดใครอยากทดลองในขนาด 10 cc 150 บาทสั่งไม่ติดก็ทิ้งไปก็ทักมาในข้อความเพจได้เลยครับ
พี่เคยใช้เครื่องอินเจต้าไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคยเลยแล้วโคตรอยากลองเลยแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อ
แล้วสอนสักลายไหมครับ
ไม่มีสอนครับผมมายังไม่มีหลักการแล้วก็ไม่มีเทคนิคอะไรไปสอนยังไม่ได้รับสอนครับไม่กล้ารับไม่ได้เก่งขนาดนั้นครับผมยังไม่มีทฤษฎีดีๆจะไปสอนใครว่า มันมีหลักการยังไง เลยไม่ได้รับครับผมไม่ได้รับแต่ไม่ได้กักนะจ๊ะ
อ่ะติดตามผลงานมา 30 ปีแล้วครับ
ติดตามงาน
ขอบคุณมากครับผมสำหรับคอมเมนต์ดีๆกูเพิ่งสั่งมา 3-4 ปีเอง
FC จากสปป.ลาวครับพี่
สวัสดี FC จากสปป.ลาวคนที่ 6ครับผม
หนังเทียมกับหนังจริงแตกต่างกันไหมครับ
แตกต่างกันครับ หนังเทียมดมแล้วไม่มีกลิ่นหนังจริงดมแล้วขึ้นเลย แตกต่างกันครับแต่ว่าสำหรับคนที่ไม่เคยลองเลยผมแนะนำให้ลองหนังเทียมไปจนกว่าจะชำนาญจนกว่าจะรู้ว่ามันเป็นรูปเป็นร่างจนกว่าจะรู้จากการตั้งเข็มเปิดไฟ หรืออุปกรณ์รวมๆก่อนที่จะมาลองหนังคนครับเพราะถึงคุณจะวาดรูปเก่งมากแค่ไหนลงหนังคนโดยไม่มีประสบการณ์เละแหกแน่นอน
ช่างใส่ถุงมือไซส์อะไรครับ
ไซส์52ฮะ
เฮ้ยถุงมือหรือถุงน่ะ
ไซส์ M ครับที่ใส่จริงๆแต่ว่ายี่ห้อที่ผมใช้อยู่อ่ะมันหาซื้อไม่ได้เลย
ตูดนิ่มเปล่าครับหยอก
หยอกมีหยอกก็นิ่มได้ครับผมนิ่มได้นิดหน่อย ก็ไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ครับบางทีก็ไม่ได้อยากจะจับเยอะแบบ
จบ
แต่มันทำงานลำบากอ่ะก็ต้องขยำ
ไม่เท่าไหร่อะครับน้องๆ
ไม่เท่าไหร่ครับน้องๆ ตอนนี้คนดู55เฮ้ย
อืม
เต็มหลังขนาดนี้ราคาประมาณ 40,000 ครับผม ช่างที่ร้านนะครับรอบแรก 5,000 รอบต่อไป 2,500 ถึง 3,000 ราคาจบอยู่ประมาณ 35,000 40,000 ได้ครับของดีคุณภาพทุกคนรับประกันเลยครับผมช่างทุกคนที่ร้าน สำหรับคนที่สนใจครับผมเฉดสีที่ผมใช้ทั้งหมดแบ่งให้ในราคา150 บาทขนาด 10 cc แบ่งให้ทุกเฉดครับผมสนใจก็ทักมาที่เพจ Jojoe Perfect หรือว่า Facebook ส่วนตัว sarawut sodsee ได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยครับหรือถ้าสนใจเป็นขวดใหญ่ก็ทัก inbox เข้ามาว่าสนใจเฉดไหนและต้องการกี่ขวดถ้าเกิดนะวันนั้นผมมีของตามจำนวนก็จะแบ่งให้ครับสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้หรือว่าติดตามผลงานนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยครับผมใกล้จะแสน sub มันหลายเดือนแล้วก็ไม่แสนกันสักทีและงานนี้ถ้ามาต่อรอบหน้าเมื่อไหร่ จะมาถ่ายคลิปอัปเดตให้ดูอีกเรื่อยๆนะครับผมน่าจะเหลือเก็บรายละเอียดกันอีกหลายรอบกว่าจะจบสำหรับงานนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side. You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming. It's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
I know that I.